Now turn up.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องคันเร่งไฟฟ้าให้ดูนะครับ เป็นของ DATA Tec นะครับ มาเดี๋ยวเริ่มแกะกันเลยครับ นี่นะครับ เอากล่องเอาไปก่อน นี่นะครับ เป็น DATA Tec ที่ซื้อมาจะเป็น Almera 1.0 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่เขาจะบอกว่าใส่รุ่นไหนได้มั่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะตรงไหน อันนี้นะครับ นี่เป็นหน้าตากล่องนะครับ แล้วก็รุ่น อันนี้จะต้องใช้คู่กับแอปพลิเคชันนะครับ จะไม่สามารถกดเลือกเหมือนกล่องทั่วไปได้นะครับ จะไม่สามารถทำงานเหมือนกล่องที่เราขายทั่วไปกันตามเฟซตามอะไรที่เราเห็นนะครับ อันนั้นจะมีล็อกรอบบ้าง เดินหอบบ้างนะครับ ปรับได้ 24 บ้าง 12 ระดับบ้าง แต่อันนี้จะปรับได้แค่ 3 อย่างนะครับ เป็น normal hard แล้วก็ sport นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาแอปนะครับ นี่นะครับ จะใช้แอปชื่อว่า Daytona นะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับจะต้อง เสียบกล่องเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ อันนี้คือ ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ มันจะขึ้น แบบนี้แบบไม่มีสัญญาณบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไป ชมการติดตั้งเลยแล้วกันครับ นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ติดตั้งนะครับ เข้ามานี่กัน เริ่มแรกนะครับ มันจะมี นี่นะครับปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะใส่อยู่ อันนี้ผมถอดออกไปแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็น ปลั๊กนะครับ เอาของเก่าของเดิมนะครับ ใส่เข้าไปกับอันใหม่นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้ากับขาคันเร่งนะครับ ของเก่า นี่ เสียงไม่ดังล็อกดังแก๊กนะครับ อันนี้เป็นของเดิมรถนะครับ อันนี้จะเป็นของกล่องนะครับ สังเกตพินนะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวไปตอนใส่เลยนะครับ เพราะมือเดียวมันลำบากนะครับ มาครับ อันนี้ก็คือ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับพาดไว้บนนู้นนะครับ ไม่เกะกะครับ ไม่เกะกะอะไรเยอะ มาครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเชื่อมต่อนะครับ ผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ครับ โหลดแอปที่ชื่อว่า Daytona นะครับ กดเข้าไปที่แอป แล้วกด Device นะครับ กดบวก ชื่อแอปนะครับ ก็รอให้ Connect เลย อันนี้เดี๋ยว อันนี้จะติดเข้าหน้านี้นะครับ เดี๋ยวต้องไป ดูรหัสแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รหัสนะครับ 253713 กดล็อกอินเลยครับ นี่ฮะ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้เป็น normal นะครับ โหมด hard นะครับ แล้วก็โหมด sport การใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ปิดกล่องนะครับ นี่นะครับ เวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ นี่สังเกตดูที่ขาคันเร่งนะครับ เนี่ย จะบอกว่าเราเหยียบ เท่าไหร่นะครับ เนี่ย เหยียบน้อยก็เริ่มแล้วนะครับ แต่ถ้าลองดูของเดิม ของเดิมนี่เหยียบน้อยนี่ขึ้นแค่ 3% นะครับ ถ้าเหยียบเท่ากัน ลอง Sport Sport นี่แค่แตะนิดเดียวก็พุ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง เดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ